มาดูสิตัวนี้มันจะ frame rate ลดไหม กลับมาแล้ว โอเค
หายแรกยังไผ่หายแรก
กลับมาแล้ว
เออถึงเวลาเออมึงออกลงได้สักทีนะต้นไผ่สั่ง
ใช่บอกตรงแล้ว ไม่มีใครจะมาดูแล้วเนาะคราวนี้มันไม่มีใครมาดูแล้วนอกจากเรานะ โอเคเอาปรับ M1 ไม่ได้อะไรของมันวะน่ะ โอ้ได้ละโอเค เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไผ่มึงโดน
ที่ไหนวะ
มึงโดนแล้ว
นั่นแหละเจอละไอ้เวนนี่ไอ้เวน
ชิบหายแล้วปืนลั่น
ชิบหายกูลืมซื้อปืนไอ้ชิบหาย
โอ้ยเหี้ย โอ้สัตว์ลอยจากด้านบนได้เหี้ย
ไอ้ชิบหายกูลืมซื้อปืนไอ้เวนเลย
น่าจะตัวมึงละ
ชิบหายกูลืมเปลี่ยนปืนไอ้ชาหมา ชิบหายเลยกู
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยเล่นตะหลอยอะไอ้ แม่งไอ้เหี้ยมีดีแค่หลอยละมึงอะ
ใจเย็นใจก่อนใจเย็น
ไอ้เหี้ย ไม่มีปัญญาเล่นเองหรอกไอ้เหี้ยนั่นอะ ได้ไอ้สัตว์
โอเค
มีดีแค่หลอยเลยไอ้เหี้ยปัญญามีแค่นี้แหละไอ้สัตว์
ทำสันพุชโอเค
เล่นทำได้แค่ ไอ้เหี้ย
พุชเช่น
ฝีความไอ้เหี้ยถ้าสู้ประจันหน้ามันก็ได้แค่เด็กปัญญาอ่อนแหละไอ้เหี้ย
ใจเย็นไอ้กออย่าหัวร้อนเกม
มีดีแค่ มีดีแค่ลุมแล้วหลอยไอ้เหี้ย ไม่โวยวายได้ไงล่ะสัตว์มันนี่มันแรงนะเว้ยเฮ้ย
หนังไปเกมนะ เข้าใจปะ
หึ
เจอละเจอหนึ่งละ
สองตัวเลยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมหมุนเมาส์ไม่ได้อะเฮ้ยทำไมหมุนเมาส์ไม่ได้อะเฮ้ย เฮ้ยหมุนเมาส์ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยทำไมหมุนเมาส์ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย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 เมาส์เกือบไปแล้วโอเคได้แล้วได้แล้ว เกือบไปแล้วกูขอเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ยหมุน
ไอ้ไผ่ระวังนะมันเล่นลูกซอง
เมาส์ไม่ได้อะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย แล้วกู
มีดีแค่นี้แหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะมีดีแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ตาต่อไปนะไอ้สัตว์ตาต่อไปนะไอ้สัตว์
ไม่มีตาต่อไปแล้วไอ้เหี้ยถ้าไอ้นี่ตายก็คือแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไปถึงว่าตาต่อไปมึงแมตช์ต่อไปเลย
ยื่น
ตาต่อไปนะไอ้สัส เจอกูแน่
โง่หาพ่อเหรอไอ้สัส
เจอกูแน่ไอ้เหี้ยตาต่อไปเจอกูแน่ ตาต่อไปนะมึงเจอ
หนึ่งหนึ่งไม่เฮียหลอยได้ไอ้สัส
ตาต่อไปนะ ถ้าเกิดแมตช์ต่อไปเจอกูนะถ้าเกิดแมตช์ต่อไปเจอนะ ถ้าเกิดแมตช์ต่อไปเจอกูนะ ไม่รอด ไม่รอดแน่มึง
ไอ้เฮียฝีมือยังกับเด็กน้อยไอ้เฮีย อยากไอ้เฮียกูอยากถ้ากูเจอโทรศัพท์ไงเฮียกูจับปลาลงน้ำแม่ง
จำเออได้ป่ะไอ้กอจำเออได้ป่ะ
เบอร์อะไร
เอิร์ธ เอิร์ธ อะ
ไม่
เชื่อละไอเอิร์ธอะห้อง6กับ4อะ ที่มันเล่นบอลเก่งๆอะ ที่มันอ้วนๆนิดหน่อยอะ
อ๋อจำได้จำได้ จำได้
เนี่ยเขาเชิญมาเข้ามา
ใครได้ยินไหม
แบบ ได้ยินแต่ว่าไอ้กอมันจะไม่เปิดนะไอ้เพราะเขาโทรคุยกับไอ้กออยู่
อ๋อ ตะกี้จะ
เดอะไพ่
แต่เป็นเงียบๆกับกู live stream Free Fire อยู่ไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ อ่ะ เจอไปเลย
ไอ้เป็นเงียบไปไอ้สัส เออ ก็เริ่มนั่นแหละเออดีมากไอ้กอเริ่มละ
หวังว่าไอเอิร์ธจะแบกนะเฮีย
ใช่ไอ้เอิร์ธแบ่งแน่นอนเปอร์เซ็นต์เชื่อเขา ไอ้เอิร์ธเก่งเคยเจอแล้ว
อืม
แต่เขาเคยเล่นแต่ Battle Royale กับมันอ่ะเขาไม่รู้วันนี้มันเก่งเปล่านะ
ไม่เล่นเกมอื่นนะ stream เกมแบบของกู
ไม่เฮีย RV มันมึงจะ
โอ้ย
stream RV อ่ะไม่ RV เก็บกาก
อุ้ยไดมอนด์สามคนเดียวเอ้ยสองคน
มาถึง Roblox
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเอิร์ธ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อาร์เซนอลอ่ะมึง stream อาร์เซนอลดิ
ไข่แรงบอล
โอ้ยเฮียกูนึกว่ามึงจะ stream ไดโนเสาร์ซิมไอ้สัส
อย่าทอง
ป้าวะเฮียใครจะไปดูคนอื่นเล่นแดกคนอื่นวะ
ใคร stream เลย ไอ้กอเขาขอไม่เปิดไมค์นะ
stream ได้ด้วยครับผม
ไอ้ทุยไอ้เอิร์ธเขาขอไม่เปิดไมค์นะ
นั่นไงสัสเจอตัวมา
ไอ้อวยเหอเคิร์ด
แต่เวิร์นพกกับมึงอ่ะแต่เวิร์นพกกับมึงอ่ะ
ไอ้สัส อ้าวโดนหัวไปดิแก
เฮ้ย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 ไอ้สัตว์มาดอมาก็สวยดิ
พวกนี้แม่งดีแต่ยิง ต่อยเหรอจะต่อยเหรอต่อยเหรอไอ้สัตว์ต่อยเหรอ
มาบอก ด้านบน เอ้ยมันทุกคนอยู่ฮัลโหล
จะต่อยให้แก
เอ้ยมันทุกคนอยู่มานี่ดิ
ปล่อยปกติเต้นะตัดหนึ่งเฟิร์สบัตรไอ้เหี้ยรู้เปล่า
เป็นไร
อุ้ย
จักเปล่าจักเปล่าต้นไม้
เฮ้ย
เอามาดิ
ดูระเบิดที่เก่งที่สุดอะเออ
มันก็แค่ skin
รู้จักบอกกับน้อง
skin อเลสเตอร์ ไอ้กูออกจากห้องนะไผ่
โง่ไอ้สัตว์
หน่อยหน่อย
กดฮิวยังไงวะเฮ้ย
มาดิแก
กดฮิวยังไงวะ อ๋อฮิวได้ละ
เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วกดอะไร เอามึงล่ะ
skin สวยๆปะ
ไข่เติมด้วยเหรอ
ไม่รู้
มีหัวไอ้นี่ด้วย
ไม่ได้เติมไม่ได้เติมไม่ได้เติม
อะไร
เช่า3 วันเช่า3 วัน
อ๋อ เขามีแบบสร้างห้องอยู่ใบหนึ่งอะแต่เวลาสร้างมันชอบบอกว่าเต็มอะ โอ้คุณคม
ไม่รู้สิ เออพูดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเขาปิดไมค์ละปิดไมค์ถาวรละ
มาหัวแตก
อยู่ไหนวะไอ้เด็กเวร
โอ้ยไอ้เหี้ยลูกซอง
ได้หมดไม่ได้หมด ว่าละกูลืมอะไรกูลืมซื้อปืนใหม่เด็กเวรกูลืมซื้อปืนใหม่กูลืมซื้อปืนใหม่ไอ้สัตว์กูลืมซื้อปืนใหม่ทำไมกูลืม
อุ้ย โคตรเจ็บเลย
โอ้ยเหี้ยเล่นฝีมือโคตรแก่เลยสัตว์
โคตรเจ็บเลยอะ
เป็นเรื่องแบบนี้กูลืมวะ ใครก็ได้บอกกูที
เหี้ยฝีมือโคตร
ทำไมเรื่องแบบนี้กูลืม
มาเอาจริงละ
นะจริงละ ผมสั่นลูกพ่อมาละ
อะไรเข้าตาวะ
กูมีความฝันแล้วเว้ยลูกพ่อนะ
คนนี้ stream อยู่ปะเนี่ยทำไมเห็นมันไม่ขึ้นเลยวะ
แป๊บหนึ่งกูดูกระโปรงเขาดูไอ้นี่ก่อนดูไอ้นี่ก่อน
ดูกระโปงดูกระโปง
เฮ้ย ทอมสันมาแล้วไอ้เด็กเวน
กูจะรอบหลังนี่แหละไอ้เหี้ยเล่นรอบหลัง หมดแรง
ซ้ายมันออกซ้าย
หมดแรงลอยคนไว้ก่อน
อยู่ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
หมดแรงเล่นลอยไว้ก่อน
ซ้ายหมดซ้ายหมด
อุ้ย อุ้ย
เอาเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่มันไม่ดีแล้ว ชุบกันแล้ว
อุ้ย อุ้ย
นั่นไงเจอมึงละ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ว้ายโอ้โหเหี้ยหลอย
เฮ้ย
ไม่ก็
โอ้โหเหี้ยมันเล่นลุมขนาดนี้
เข้าหัวแล้วอ่ะเหรอ
โอ้โหบิง เหี้ย GM ไม่งจะให้กูมาเจอแต่ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องนะ
ไอ้เหี้ย GM ไม่อยากให้กูแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เขาเพิ่งตกมาจากไอวีเนี่ย ไดมอนด์ไอวี
ถ้ากูแพ้อีกกูจะเอาเกมไปโพสต์ด่าอะไรสัตว์
อ่ะ
เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไปฉี่มาไอ้เด็กเวร
ไปขี่มาเหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูได้ทอมสันแล้วเหี้ย
เดี๋ยว ปิกามอนโซรา อากุมอนไอจี เย่ โอ้ย
กูจะเล่นลอยนี่แหละไอ้เหี้ย
ไผ่ไปต่อโรงเรียนอื่นปะหรือว่าอะไร
มา อะไรนะ
ต่อโรงเรียนอื่นปะ
จะเล่น ลอยลอยนี่แหละไอ้เหี้ย
ไป กูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินพูดอีกทีเดียว
ไปต่อโรงเรียนอื่นไหม
ต่อเกมอื่น
โรงเรียนอื่น
อ๋อต่อโรงเรียนอื่นเขาต่อโรงเรียนเดิม
หลังเข้า เอาเหรออู้หลังเข้ามันเสีย มันชอบพวกนี้มัน
กูคือ นั่นแหละเอออันนี้มา ต่อไปได้มาท่อนเราย่อมาก่อน
กันหัวดิกันหัวดิกันหัวดิ
มา โอ้หัวไปดิมึงอะ
เอาไว้หลังเข้าเรียบร้อยแตก
โอ้โหไอ้สัตว์ มีปัญญาแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
สวยพี่สวยนี่เราต้องเกมดิ
มัน เด็กสมองไม่เต็มทั้งไอ้พวกศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไอ้พวกฝั่งนู้นส่วนใหญ่แม่งจะเป็นเด็กสมองไม่เต็มไอ้เหี้ย
มันชอบ ตาสไตล์
ใจเย็นก่อน ไปเขาไปเปิดประตูให้ก่อน
สัน สันขวาน
แบบ
มันเล่นแบบขี้ขาดไอ้เหี้ยฝั่งนั้นอะ
ไอ้เบอร์สองเบอร์สองตามมาเบอร์สองเบอร์สองขึ้นไปบนเบอร์สองเบอร์สอง เอเคนะ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ต้องยึดบนยึดบนยึดบนอย่างเดียวยึดบนฮัลโหล
โอ้โหไม่ดีเด็กเวน
จบแล้ว
เอาไอ้เหี้ย นาฬิกามาปลุกส้นตีนเลยตอนนี้ เอา
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ฮัลโหลมันอยู่
กลับมาละ
ไอ้เหี้ย
เอ้า เป็นไงล่ะ
กลับมาละ
เอาไอ้เหี้ยนาฬิกามาปลุกส้นตีนที่อะไรตอนนี้ น่ะเห็นไหมไอ้เหี้ยนาฬิกาปลุกโง่ไอ้สัตว์ อยากไอ้เหี้ยพ่อมันตั้งเหี้ยอะไรตอนนี้ไอ้สัตว์
อ่ะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยแน่จริงอย่าเล่นลุมดิไอ้เหี้ย สวย
มาละ
ตรงนี้สองตัว เยอะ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  เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ดูดิไอ้เหี้ยเล่นแต่ลุมไอ้สัตว์
ไม่มีใครช่วยเลย
ไอ้เหี้ยถ้ากูเจอโทรศัพท์มันไอ้เหี้ยกูจับโยนลงน้ำแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไอ้สัตว์เก่งเก่งแต่ในเกมไอ้เหี้ยนอกจอกูไม่ไอ้เหี้ย
นอกจอถูไหม มันฟังดูแปลก ตุมอนไฮจิอานุมอนโซรา แบบ
นี่เราจะต้องชนะให้ได้สัตว์ตอนวันนี้กูไม่เลิกเลย
ขอ ออกไปเอาขอออกไปเอาของเอ้ยไม่ทุยไม่เอาของไป เปลี่ยนเป็นโหมด Battle Royale บ้างไป
เขาอยากได้ Desert Eagle สีทอง
นั่นก็ไป
เอ้ยซีซีแรงเหรอ
ต้องขึ้นโก3ให้ได้ตอนนี้อยู่โก1ละ มึงดูไอ้พวกฝั่งทีมตรงข้ามเล่นไอ้เหี้ยฝีมือโคตรแก่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาคราวนี้ฝีมือจริงกูละ
โอ้จะว่าใส่ไปเดียแรงโกกับแรงบอล แรงโกกับแรงบอล ไปครับดิเฮีย
แป๊บนึงกูดูอะไรแป๊บนึง
ไม่ไหว
พอใจละ
ด้วยอยู่ในคุกช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ใครพูดวะเบอร์อะไร
ใครมีไอ้บอกช่วยหน่อย
ไม่มี เบอร์อะไรพูด
อ้าวเฮียกู
แม่งไม่เล่นไม่เล่นไหนไอ้เหี้ยกูจะเล่นหลอยแม่งนี่แหละสัส
เฮียแล้ว
เบอร์อะไรเนี่ย
เอายา
ดีมากสายเงิน
เร็วเร็ว มียาแล้ว
เจอละเจอละเจอหนึ่งตัวละเจอหนึ่งตัวละเจอหนึ่งตัวละเด็ก
ที่หลังยิง เอาแล้วเข้าไปทำไมน่ะโอ้
มาดิสัตว์เด็กเอ๋อมาดิ
ดูดีมันเข้าเอง
เกินไป
อุ้ยเหี้ยเล่นหลอยอะมึงอะหลอยอะมึงอะหลอยอะหลอยอะมึงอะหลอยอะเออหลอกกูไม่ได้หรอกไอ้เก
ตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไปเลย เอ้ยกลัวอะไรวะเบอร์สองโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
มันก็กัดอยู่แล้วแหละโอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
โอ้
เล่นสันขวานมึงไงเหี้ยพ่อแม่มันสั่งสอนเด็กเปรตไอ้เหี้ยสันขวานสะถุน
ชอบกันบ่อยๆว่าเบอร์หนึ่งอยากรู้จริง เป็นเพื่อ
ได้ไอ้เหี้ยได้ได้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
สองขวาน
ไอ้เหี้ยมีดีแค่ลุ้มแหละไอ้เหี้ย มึงดูไอ้เหี้ยดีๆไอ้เหี้ยนี่มึงไปไหนมามึงไปไหนไอ้สัตว์มึงไปไหนไอ้เหี้ย
เอาขวาดีกว่า
ไปไหนเออนั่นแหละไอ้เหี้ย ไอ้ไผ่ตามมาเราก่อกลุ่มไว้เราก่อกลุ่มไว้
กูมึงวิ่งไม่รอกูกันเลย
เจอคนนึง
โอเคกูห้ามถือปืนใช่ไหม ดีมากเจ้ามัน แล้วก็ยิงอะไรอ่ะเดี๋ยวใครยิงเราวะ
เจอคนอะ เจอมึงละ
เจอละหนึ่งตัว
โอ้ยเฮียเฮียเอ้ยชุบกูชุบกูหน่อย เฮ้ยชุบกูดิไอ้เฮียปืนรวยไอ้สัตว์แต่ฝีมือโคตรไม่รวยไอ้เฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮียใส่ผ้าปากคิดว่าเท่
จบโอ้ไอ้ก็ไอ้ก็ไอ้ก็ ชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โห
พายพายพายหนีเลยหนีเลยเอา
หนีไม่ทัน
เราฝากความหวังไว้ที่เอเด้วย ยังไงมาลงแล้วในจังหวะที่มันลงเนี่ยยิงมันด้วย
เอิร์ธมึงไม่ดูด้านหลัง เอิร์ธมึงตายแน่มึงตายนะนั่น
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่พวกรุมแล้วก็พอได้สัตว์ถ้ากูเจอขอไอ้เหี้ย
ไอ้เคลลี่
ยั่วกูนะใช่ไหมสัตว์
ไอ้เคลลี่ไอ้สัตว์ไอ้เคลลี่โยกกูนะ
ได้ไอ้เหี้ยได้ สัตว์กูกลัวมาแล้วไอ้เหี้ยกูเอาลูกซองมาแม่งไอ้สัตว์
ด่านนี้เนี่ยนะ
โดนลูกซองเจาะกะโหลกแน่
ด่านนี้มึงตายแน่ไอ้เหี้ยเจอกู
เออมันทำกูตกแรงนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยว นะกูโดนก็กูโดนคนแรกก็ เล็งไกลไม่เล็ง
มันมาตอนไหน
มาตอนไหนวะ
มันโปรอ่ะ
มัง
เหี้ยถ้ากูรู้หน้ามันไอ้เหี้ยกูจะเอาปั้นเอาจอมันไปโพสต์ด่าแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยากแฮกเน็ตมาหน่อยเหี้ย โดนวงบีบอะมึงอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยช่วยกูหน่อยเอ้าทำเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ เก็บไว้แล้วกัน โอ้ขอบคุณ เอารถไปวะเนี่ย
อยู่ ทำไม
เฮ้ยเราจะต้องแก้เกมให้ได้เว้ย
แก้เกมกันยังไง เราชนะมาหนึ่งครั้ง ต่อสอง มันเกิดฝั่งนู้นสินะ จุดหนึ่งละ
มันอยู่บนรถมันอยู่บนรถอยู่บนรถ
อยู่บนรถไอ้กออยู่บนรถ
อยู่บนรถใช่ปะ
สโคป
หลบหนึ่งนี่แหละไอ้เหี้ย ตรงป้อมนี่แหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ดีไม่ดี
วงบีปะไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โห ใครยิงกูวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอเคกูเห็นมาละไอ้เหี้ยแม่งแบกตรงนั้นแหละไอ้สัส กาก กูน่ะกาก เดี๋ยวเจ็บไลน์โลบอกว่าง
อืม มันไงเหี้ยกูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์ เชี่ยทะลุไอ้สัตว์ รวม ยัดระเบิดไปสองลูก จะต่อยกูเหรอไอ้เหี้ย จะต่อยเหรอ
เย่2-2ละ
เราจะต้องนำมันเลย
เราต้องนำมัน
เฮ้ยมาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดมาเอาเห็ดกูมาเอาเห็ดกู
กดกินยังไงวะเนี่ย ใช่ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยกูวางไอ้วอลทันไอ้สัตว์ ว้าว ไม่เต็มไม่เต็มไอ้เหี้ยเล่นไม่เต็ม
ไม่หมดดีมั้ง
เย่เย่ ไปมาไหนวะ
ประกบอยู่เหมือนกันละ คิดว่าอีกตัวนึงมันหายไปไหนของมันวะ เฮ้ยกูเจอมาแล้ว ชาหมา
ไหนวะ
นั่นแหละ ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเจอมึงแล้วหัวควาย มาดิแกมีพักพวกเว้ย เอ้ยตอนนี้เราชนะได้เราดาวขึ้นเลยนะเว้ย
เวน
เราพาอยู่ปะเนี่ย
อยู่
ตอนนี้เราต้องใช้ทุกวิถีทางไว้ที่เราจะต้อง backstab มัน
ว่าอยู่บนนี้แหละบนนี้แม่งกูตายคนง่าย
ใช่ มันอยู่บนกระดูกอะมันอยู่แถวๆมันต้องหลบแถวๆกระดูกอะ
กูเจอหนึ่งคนละ ใช่แต่กูก็โดน
ใครระวัง
แต่มันก็เจ็บนะแต่มันก็เจ็บนะ พวกคุณนั่นแหละ ปุ่ม
ไป มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เล่นระเบิดเลยเล่นระเบิดเลยเล่นระเบิดเลยเล่นระเบิด
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าระเบิดยังไง
เชี่ย เชี่ยละยาหมดไอ้สัตว์
ออกว่ากูต้องหาที่อื่นละ นั่นละกูโดนอีกครั้ง บอกกี่ครั้ง
ปึ๊บมาไอ้สัตว์แพ้คนเลือดน้อยเหรอมึงอะแพ้คนเลือดน้อยเหรอ ไม่ กูไม่น่าวิ่งออกไปตายเลยสัตว์ กูวิ่งออกไปตายโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ จะเอง
ความหวังอยู่ที่สองคนนั้นแหละไอ้เหี้ย
เอิร์ธไว้ใจได้อยู่
เฮ้ยสวย
นั่นไง
เอ้ยเหี้ยดีเลย เออเดี๋ยวเขากลับมานะ
ละเดี๋ยวมาเล่นต่อโอเคป่ะ
เออโอเคโอเค
อาบน้ำก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน stream อยู่ปะเนี่ยไผ่
ตีมอยู่ตีมอยู่
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาเล่นกันต่อป่ะ
อืม โอเคโอเค
โอเค เล่นก่อนเลย
ฮนุมานไทจีอากุมอนโซรา
Let's warm up. Let's warm up.
พายเขากลับมาละ
อืม
เสร็จยังไป
เออ stream เหรอว่าเสร็จยังอ่ะ
อืม
ยังอีเวน
ไอ้เหี้ยจานกูเล็กเกินไอ้สัตว์
ฮะ
เลิกเล่นแล้วเหรอไผ่
ไม่รู้เลย
เออเขากะจะเล่นโลบีอยู่น่ะ
เอาปะล่ะ
ก็ได้
ไม่ใช่โรบีนะ
มาถึงแบบมาถึงเกมอะไร
โรบอก
ได้
ได้หมดถ้าสดชื่น วันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมตีมี่ต่อไปกันด้วยวันนี้กลับไปกับสวัสดีครับ